สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมกับ Kar Channel เลยนะคะวันนี้ก็กับรายการ Kar TV นะคะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกมง่ายครับอย่างเช่นกูเข้ายูทูบกันครับ กูเข้ายูทูบเลย ครับ วัดเข้าไปอ่านครับ ก็ที่ยูทูบครับ ก็ยูทูบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับยูทูบ ครับ คือเข้าตรงนี้ ค้นหา ให้เขียนไว้เลยว่าเขียนภาษาอังกฤษนะครับ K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  นี่ครับเดี๋ยวผม ไอ้ผมเขียนให้ดูนะครับ เขียนตามคนนะครับ K K K L L L O O เว้น O นะครับ แล้วคือไอ้นี้ไม่คือแล้วผมเขียนไว้แล้วครับนี่ครับ คุณจะเห็นโยนนะครับกดเข้าไปเลยครับ กดดิ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามเลยตามด้วยวิดีโอต่อไป นะครับเช่นกูเข้าวิดีโอนะครับ คือว่า สมมติว่าอัน นี้ นะครับ มันตัดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับสอนเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนกันนะครับผมชื่อ
นะครับผมค้นหานะครับ เดี๋ยวคุณเข้าไปนี่ครับเข้ามานี่ก็กดอันนี้ครับ ไม่ใช่นี้ดิ อันนี้ก็ที่นี้ครับก็ลิงก์กดติดตามก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับ แต่มีโอใหม่ครับมีโอใหม่ชื่อว่า FBI-สอนโหลด Minecraft วงเล็บเปิดนะครับวงเล็บ 0.11.1 วงเล็บปิดนะครับ ตัวนี้ก็สมมติ ว่ามันนะครับนี่ครับ สมมติว่าผมคุณเข้าไปแล้วครับนี่ผมนะให้ดูคุณครับ อย่างเช่นคนคนนี้ นะครับเป็นเส้นสมมตินี้ผมรีวิวให้ดูมานานนะครับ แล้วคุณแต่เช่นคุณเข้าไปโอนะครับเข้าไป VO 1นะครับ คุณเข้าไปโอคุณกดนี้ครับคุณเห็นรูปไหมครับ
O download da 0.11.1 que
นี่คุณเห็นนี้ไหมครับ ที่เป็นลูกศรนะครับเป็นลูกศรคุณกดเข้าไปตึ๊ก แต่มีขึ้นให้ครับ แต่เช่น ครับเราเจอครับมาไหมอันนี้เห็นไหมมันเลยเขียนว่าเราโหลดแมนครับ PE 0.11.1ครับกดเข้าไป เห็นเสียงไหมครับ กดเข้าที่เสียงนะครับอันแรกครับปึ๊บ ก็ขึ้นนี่ให้ครับเห็นไหมครับ ก็รอไป นะครับ ถ้าขึ้นถ้ามันได้เป็นแบบขึ้นมานี้ผมจะ ข้ามไปให้นะครับเดี๋ยว ผมจะไปในแบบนึงนะครับเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งครับ นะครับ แล้วก็ผมจะให้ลิงไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปครับ คนนะครับถามว่าโหลดนะครับนะครับนี่ข้อนี้เลยนะครับคนนี้นี่ครับ Minecraft PE 0.1.1 กดนี่ครับดาวน์โหลด 14.15 MB นะครับกดติ๊ก นะไอ้คุณก็อันนี้แต่คุณถ้าคุณมีคุณกดคำว่าดาวน์โหลดถ้าคุณไม่มีก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ครับ นี่ ครับ ไม่ใช่นี้ดิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับผมค้าง นะครับถือว่าคุณโหลดแล้วครับผมว่าคุณโหลดเสร็จแล้วครับ คุณเข้านะครับคุณเข้าอันนี้ปุ๊บ คุณหาคำว่าดาวน์โหลด ไหนวะ นะครับเอ้ยเฮ้ย นะครับคุณ ที่มันเขียนคำว่า นะครับที่มันจะเขียนคำว่า ดาวน์โหลดนะครับที่มันเขียนคำว่าดาวน์โหลด ครับกดเข้าไป ก็คือนะครับ นี่ครับคุณเห็นนี่ไหมครับอันแรกครับนี่ มาครับ เอ็นคนนี้มาครับคุณกดไปปึ๊บ ก็ขึ้นให้แบบนี้ครับ สำหรับคนที่พอกดเข้าแล้วมันไม่ได้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมรีวิวดูครับ นี่ครับ กดเข้าไปแล้วเอ้ยโหลดไม่ได้ทำไงดีอะครับถึงว่า ผมยกตัวอย่างให้ดูครับสมมติว่า คุณโหลดแบบนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมโหลดให้ดูครับ อย่างเช่นคุณเอ้ยไม่นะครับผมขอลาแป๊บหนึ่งครับ ที่ดาวน์โหลด ครับถึงว่าคุณกดดาวน์โหลดครับติ๊ง มันขึ้นใช่ไหมคุณเนี่ย ปิดตาลกัน คุณกดนี่ครับ การตั้งค่าปึ๊บ เข้าไปครับคุณเข้าอัน ครับถึงว่าคุณเข้าเพจโตว่าคุณได้ไหมครับคุณเข้าไปนะครับมันจะมีนั่นให้อย่างเช่นมาผมเปิดให้ดู คุณเข้าที่ตั้งค่า คุณเข้าที่ตั้งค่า คุณหาคำว่าความปลอดภัย กดเข้าไปครับ ตึ๊ก มีแต่ต้องออกมาครับมีแต่มีคำว่าดีครับ ไม่รู้จักที่มาอนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันจากแหล่งที่ไม่รู้จักกดเข้าไปครับติ๊ก กดตกลง ใครครับก็สามารถโหลดได้ครับ ถ้าผมต้องขอจบที่แค่นี้ครับใครชอบกดไลค์ก็ชอบมากๆเดี๋ยวลืมกด sub นะครับกด sub ถ้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายครับ